คุณนะเขานะ หรือทางกิน ผู้ใดอยากกินข้าวนาแซงปีนี้ทักมาเด้อ หอมไหม นี่เด้ คิดหนักแล้วผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยไอ้พ่อ ต้องเฮ็ดนาเก่งๆเด้อ
โอ้ มาเป็นไอ้เคยบักลิ้นจี่แล้วพอดีนอนปั้นกันอยู่ปี
<laughs> สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้พอกันอีกแล้ว อยู่ให้เนาะอยู่นาคือเก่า มาอ่า บึ้งอ่าน้องทรายปั้นเขาให้พ่อ เกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวเออเอาถ่ายอยู่นี่นะคุณผู้อยากให้ถ่ายก็ถ่าย นี่เด้ มันอยากให้ถ่าย ไอ้ท้องนา
ไอ้นี่ก็มันปืดไปเด้อ
นี่
เป็นมักตอนขับยนต์เลย
รถน้องทรายมาเกี่ยวข้าวให้พ่อสิบห้าไร่ว่าซั่น มันสิเกี่ยวเบิดบ่นี่ คันเกี่ยวเบิดมื้อแล้วมื้อนี้แล้วมันค่ำมืด น้อยทาเบิ่งว่าอันมาลุ้นเบิ่งว่า ปีนี้อีพ่อสิได้เข้าจากเป๋า แต่ละปีเราว่าเราได้ร้อยปลายเป๋า ปีนี้เข้ากับบ่งามปานใด บ่อนงามบ่อนบ่งาม นี่น้องสาย ได้จากเป๋าแล้วพ่อ
ดาวไป
สาวปลายป้อน รถอีแตนนี่พ่อนี่ได้สาวปลายเป๋าแล้ว พ่อปั่นเบิดวะ
ฮะ
ปั่นเบิดบ่เกี่ยวเบิดวะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
มันสิบ่เบิดวะ
ฮะ
มันสิบ่เบิดวะ
มือเกิดเหตุ
มืดกาเฮ็ด
เมื่อนั้นนะ
ตายแล้ว สิเห็นหุ่งวะ โอ้คักว่ะ นาอีพ่อสาวไร่ อยู่นี่สิบห้าไร่ปลาย อยู่พุ่นน่ะ สี่ไร่ครึ่ง ผู้ดีสาวไร่นะปีนี้อีพ่อเฮ็ดนา น้อยทาบึงว่าปีนี้อีพ่อสิได้เข้าจากเป๋า นั่งทาอยู่เพิ่นเป็นลูกค้าได้นะ พระเจ้ามาท่าให้น้องเฮาไปเกี่ยวเขาให้ เขาล้มก็เกี่ยวได้เนาะ โอ้ อ๋อ ก็จะว่าน้องเขานี้เฮ็ดละเอียดเฮ็ดดี ก็จะว่าอยากมาจ้างตลอดนะ รถคนอื่นเฮ็ดรถเขาเฮ็ดบ่ละเอียด เขาก็เหี้ยหลายให้เขาเหี้ยหน่อยได้เนี่ย ยังบ่แล้วง่ายดอกพี่น้อง ตอนนี้ หากก็เอามือเที่ยวเดียว อีพ่อกลับมาแล้ว สิไปแล่งงัวให้อีพ่อ ไปแล่งงัวแล่งควายค่ำแล้วไปกับน้องสายลิ้นจี ไปเอางัวก่อนหรือเอาควายก่อน น้อย
เอาควาย
เอาควายก่อนเนาะ
เอาแต่ควาย
เอาแต่ควายว่างัวไปเอาอ่ะ
ก็ลุงเอาแล้ว
โอเคไปเอาแต่ไปเอาแต่ควายซะนะ งัว จับลุงไปเอาให้เราว่าเสร็จ ไป คือบอกไม่แซ่เดี๋ยวน้อย ไปไปไป แรงแรงแรง อืมหน่วยเดี๋ยวก็ได้อะไรอะไรหน่วยนั้นบ่โน่นเป็นแล้ว
เด็ดง่าย อะไรอีก
อีกหน่วยหนึงเลือกเอาหน่วยแซ่บๆนี่เด้ หน่อย เออเหมือนจะไปแกงสับปะเข่งอ่ะ โอ้สามหน่วยน้อยอีกหน่วยนึงดู อุ่นยื้อยื้อบุถงดอกน้องยื้อถงวะ
เนาะ
เออ ระวังเครือมันขาดได้ สาย
มันลงมาแล้ว หมาที่มันตกลงมาแล้วมัน
เออน้อยมันหมดกัดหูเอ้ย ออกให้แน่
เสือ
โอเคไป ไปเล่นงัวไปไว้ มื้อนี้พ่อยากเวียกขนาดเลย หมูก็บ่ได้มาเกลืองัวก็บ่ได้มาแล่ง เบิ่งพี่น้อง เป่าเข้า สรุปผลงานนาแซงอีพ่อปีนี้ หลายๆ จักว่าคุณจักสั้นจักแถวแล้วหั่น เออ อีพ่อว่าได้ร้อยห้าสิบเปาว่าซั่น โอ้จนว่าจำอันหลังคาเฮือนพุ่นนะเอาขึ้นไปนะ โอ้ดูทางกินข้าวแล้วปีนี้นะ เฉพาะนาแซงนี่นี่เข้าอยู่เนี่ยบ่มีเข้านาปี เฉพาะนาแซงปีนี้เนาะ ครั้งรวมคันแม่นรวมทั้งนาแซงนาปีนี้ปีนึงได้ประมาณนั้นน่ะสามร้อยเป่าคนนี้นี่ พอนี่ก็ได้อันน่ะร้อยห้าสิบเป่าละมึง โอ้ อลังการ พุ่นนะเขานะ ดูทางกิน ผู้ใดอยากกินข้าวนาแซงปีนี้ทักมาเด้อ เดี๋ยวสิสีไปฝาก อืมนี่เด้เด้เพิ่นก็สีมาไว้นี่เด้มึงก่อน หอมไหม นี่เด้ ฮ่า เดี๋ยวไปถามอีพ่อมึงก่อน เพราะ เขาเจ้าน่ะปีนี้ได้จากเป่าแท้ ได้จากร้อย
ร้อยสามเจ็ด
รวมทั้งหมดวะ
เออ
บ่ได้ฮอดร้อยห้าสิบวะ
บ่
ว้าวขี้โม้ละร้อย ร้อยห้าสิบเป่าว่าจันเด้ อีพ่อร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดนานี่เป็นเท่าเดิม สามสิบแล้วนานี่ ตีไม่ร้อยห้าสิบพันละ
เอา ร้อยห้าสิบแท้เออนาอีพ่อมีสองบอน
อืม อืม
นาไผเรียนกับนาอันทงที่เราไปอันกู้ซอยหั่นน่ะเนาะ
อืม
ป๊าดโธ่ ปีหนึงได้ประมาณสามร้อยพุ่นเด้อเพราะว่าปีหนึงเฮ็ดสองฤดูเนาะพ่อเนาะ
เออก็สองฤดู
นาแซงกับนาปีอันที่เฮาเกี่ยวอยู่นี่กู้อยู่นี่ปั่นอยู่นี่แม่น นาแซงเด้อ ถ้าบึงอันน่ะนาปี นาปีได้หลายบ่พ่อ
แต่ว่านาปีละนานาปีให้เท่าไหร่ โอ้ผมก็ลืมละอยากให้ไปน้ำข่ายไปน้ำ
ลืมละ ทั้งเฮ็ดทั้งขาย
อืม
นี่เด้นักบัญชี
ปีนี้มันได้ซ้ำนี่ปีหน้าไม่ได้เท่าเก่ามันก็บ่เท่าใช้ก็เกินใช้ก็รุด
ปึ้มบัญชีเพิ่น
มันก็สรุปบ่ได้ละ
แต่นาแซงกับนาปีอันใดงามกว่ากัน
ว่าเรื่องงามกับนาปีละงามแต่ว่าเรื่องได้มันนาแสง
มันคือเป็นแนวนั้นพ่อ
เอางามมางามตะโกกไหน
แม่นวะ
อืม เข้ากลางนะเข้ากกสูงนะ
อืม
นี่หัวคุณละ
มันมีแต่มันมีแต่กกเนาะนาปีเนาะมันสูงเนาะ
อืม เข้ากลางเข้าสูงเข้าเจ้า
ตายอีพ่อเฮ็ดนาบักหลายๆนาปีนี้ปีนี้เจ้าสิเฮ็ดจักไรพ่อ กะไว้จักไร
สามสิบเจ็ด
อันอีกเดือนหนึงสองเดือนสิฮอดนี่เด้
เออสามสิบเจ็ดไร่
ประกาศไว้เลยอีพ่อสิเฮ็ด นาปีปีที่สามสิบเจ็ดไร่
ดูดปีกายนี่ปีกายนี่ห้าสิบปลายคุณหนู ดูดหกไร่นาตัวหัว
ป๊าดโถ่พ่อเจ้าคือเฮ็ดอะแท้เอาว่าแท้
บักเวียดเฮ็ดนะกูบ่ได้เฮ็ด
รถไถเฮ็ดให้มันบ่
อืมกูเกี่ยวแล้วมันบอก พุ่งบักเหลืองบักเหลืองบักเหลืองปีกายนี่นะ
เออ
ปีละบักหมีเกี่ยวนะ
ปีนี้แม่นปีนี้น้องสายมาเกี่ยวให้เนาะ โอ้คิดหนักแล้วผู้ใดสิมาเป็นลูกเขยอีพ่อ ต้องเฮ็ดนาเก่งๆเด้อ
โอ้ อย่าเป็นไอ้เคยบักลิ้นจี่แล้วพอดีนอนปั้นกันอยู่เปรนะ
<laughs> เลี้ยงเลี้ยงงัวก็ต้องเป็นเลี้ยงควายก็ต้องเป็น ดำนาก็ต้องเป็นเด้อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ให้ดำแล้วแหละ เอารถดำเบิดละ หว่าน อีพ่อมักเฮ็ดนาหว่าน แล้วก็ดำเอาได้หน่อยหนึง
แล้วมันจะเกิดเป็นพ่อ
<laughs>
แล้วอย่างกูนี่ไปเป็นลูกเพิ่นเพิ่นจะตีโลดโอ
เออ
้
ป้าอีพ่อสิเฮ็ดนาหลายแท้
เมื่อเช้าที่กูไปซ่องมันยังขุดอยู่บ่อนอนนั่นน่ะการหนูเข้าไปยังโดดพุดออกมานะ
โอ้ คันแม่นสมัยตะกี้นี่เฮานี่อุกใจขนาดละพ่อแม่เฮ็ดนาหลายปานนี้นะ แต่ว่าตอนนี้อยากเฮ็ดเฮ็ดไปเลย สบายละเฮ็ดนายามนี้เพิ่นเอารถเฮ็ดเนาะ ป้าโธ่อีพ่อ
อัน ไม่น่าก็มาลบอีกนี่